สกีฬาวอลเลย์บอลเปิดโครงการปั้นเด็กสูงสู่ทีมชาติไทยในอนาคต สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลเปิดโครงการสานพลังเยาวชนสู่คนของชาติปีที่ 3 ดึงนักตบเยาวชนที่มีความสูงและรูปร่างดีเข้าแคมป์ฝึกซ้อมเพื่อสร้างดาวตบรุ่นใหม่ป้อนสู่ทีมชาติไทยในอนาคต นายสมพรใช้บางยางนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่าจากที่ผ่านมาประเทศไทยมักประสบปัญหาขาดนักกีฬาที่มีศักยภาพเพื่อเป็นตัวเลือกในการแข่งขันเนื่องจากมีนักกีฬาที่มีคุณสมบัติและศักยภาพสูงจำนวนน้อยทำให้ต้องมีการใช้นักกีฬาชุดเดิมซ้ำๆในระยะยาวทำให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับความเหนื่อยล้าและการบาดเจ็บของนักกีฬาชุดหลักจึงมีความจำเป็นต้องมีการวางแผนการสร้างและพัฒนานักกีฬาอย่างเป็นระบบและมีประสิทธิภาพในระยะยาวโดยต้องเริ่มตั้งแต่การสร้างและเพิ่มประชากรนักกีฬาระดับยุวชนและเยาวชนให้มีความพร้อมและศักยภาพสูงเพื่อให้มีนักกีฬาที่มีศักยภาพเข้ามาเป็นตัวเลือกในทีมชาติไทยมากขึ้นและสามารถทดแทนรุ่นพี่ได้อย่างต่อเนื่องโดยสมาคมได้ดำเนินโครงการสานพลังเยาวชนสู่คนของชาติ Become the Next Generation มาอย่างต่อเนื่องปีนี้เป็นปีที่ 3 สำหรับโครงการสานพลังเยาวชนสู่คนของชาติ Become the Next Generation 3 จัดขึ้นเพื่อสรรหาและเพิ่มจำนวนประชากรนักกีฬาระดับยุวชนหรือเยาวชนที่มีคุณภาพและศักยภาพสูงเข้าสู่ระบบการพัฒนานักกีฬาทีมชาติไทยและเพื่อพัฒนาขีดความสามารถด้านร่างกายจิตใจและทักษะกีฬาวอลเลย์บอลให้กับนักกีฬาระดับยุวชนหรือเยาวชนที่มีคุณสมบัติให้มีความพร้อมและศักยภาพที่สามารถต่อยอดสู่การเป็นนักกีฬาทีมชาติได้อย่างมีประสิทธิภาพนอกจากนี้ยังเป็นการส่งเสริมองค์ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาและด้านอื่นๆที่จำเป็นต่อการพัฒนาศักยภาพอย่างรอบด้านให้กับนักกีฬาระดับยุวชนหรือเยาวชนเพื่อให้มีศักยภาพที่สูงขึ้นเป็นการวางหลักฐานการพัฒนานักกีฬาให้พร้อมที่จะเป็นตัวแทนทีมชาติต่อไปโดยโครงการมีระยะเวลา 12 เดือน ธันวาคม 2567 พฤศจิกายน 2568 โดยจะมีการเรียกนักกีฬาเข้ามาเก็บตัวฝึกซ้อมแบ่งเป็นช่วงละ 4 เดือน โดยระยะเวลาขอแต่ละช่วงขึ้นอยู่กับรายการแข่งขันและความสะดวกของนักกีฬาและการอนุญาตจากต้นสังกัดในส่วนของคุณสมบัติของนักกีฬาเข้าร่วมโครงการนักกีฬาหญิงกลุ่มอายุต่ำกว่า 16 ปีเกิดพุทธศักราช 2553 ขึ้นไปส่วนสูงตำแหน่ง middle blocker ส่วนสูงไม่ต่ำกว่า 178 เซนติเมตรขึ้นไป ตำแหน่ง OH off ส่วนสูง 175 เซนติเมตรขึ้นไป ตำแหน่งเซตเตอร์ส่วนสูง 172 เซนติเมตรขึ้นไป ตำแหน่งตัวรับอิสระไม่จำกัดความสูง พิจารณาจากผลงานการแข่งขัน ส่วนกลุ่มอายุ 16 ปีขึ้นไปเกิดก่อนพุทธศักราช 2553 ส่วนสูงตำแหน่ง middle blocker ส่วนสูงไม่ต่ำกว่า 180 เซนติเมตรขึ้นไป ตำแหน่ง OHOPP ส่วนสูง 178 เซนติเมตรขึ้นไป ตำแหน่งเซตเตอร์ส่วนสูง 175 เซนติเมตรขึ้นไป ตำแหน่งตัวรับอิสระไม่จำกัดความสูง พิจารณาจากผลงานการแข่งขัน ด้านคุณสมบัติของนักกีฬาชายกลุ่มอายุต่ำกว่า 16 ปีเกิดพุทธศักราช 2553 ขึ้นไปส่วนสูงตำแหน่ง middle blocker ส่วนสูงไม่ต่ำกว่า 193 เซนติเมตรขึ้นไป ตำแหน่ง OH กส่วนสูง 190 เซนติเมตรขึ้นไป ตำแหน่งเซตเตอร์ส่วนสูง 190 เซนติเมตรขึ้นไป และตำแหน่งตัวรับอิสระไม่จำกัดความสูง พิจารณาจากผลงานการแข่งขัน กลุ่มอายุ 16 ปีขึ้นไปเกิดก่อน พ.ศ.
2553 ส่วนสูงตำแหน่ง middle blocker ส่วนสูงไม่ต่ำกว่า 195 เซนติเมตรขึ้นไป ตำแหน่ง OH กอล์ฟส่วนสูง 195 เซนติเมตรขึ้นไป ตำแหน่งเซตเตอร์ส่วนสูง 192 เซนติเมตรขึ้นไป ตำแหน่งตัวรับอิสระไม่จำกัดความสูง พิจารณาจากผลงานการแข่งขัน ทั้งนี้นักกีฬาทุกกลุ่มอายุต้องเป็นนักกีฬาตัวแทนสถานศึกษาเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลรายการต่างๆ และได้รับอนุญาตจากสถานศึกษาให้เข้าร่วมการฝึกซ้อมตามระยะเวลาที่กำหนดสำหรับโครงการนี้มีพันจ่าอากาศเอกณัฐพงษ์เกษาพันธ์เลขาธิการสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยเป็นผู้รับผิดชอบโครงการโดยนักกีฬาที่สนใจติดต่อสอบถามได้ที่ทีมหญิงนางสาววรรณนาบัวแก้วโทรศัพท์ 0856365459 และทีมชายนาวาอากาศเอกมนชัยสุภจิรกุลโทรศัพท์ 0832231092 ด้านโค้ชออสเกียรติพงษ์รัชตเกรียงไกรประธานเทคนิคสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยกล่าวว่าสำหรับโครงการนี้พยายามเลือกเยาวชนที่มีความสูงและรูปร่างดีอายุ 16-17 ปีมาเข้าฝึกซ้อมกับชุด U-19 และชุด U-21 โดยช่วงแรกจะเป็นการปูพื้นฐานการเล่นและเทคนิคต่างๆรวมทั้งการสร้างร่างกายให้แข็งแกร่งที่ต้องใช้เวลาพอสมควรน่าจะไม่ต่ำกว่า 3-4 เดือนส่วนใหญ่แล้วใช้เวลา 2-3 สัปดาห์เด็กๆเริ่มพัฒนาได้ดีขึ้นนอกจากนี้ยังสอนความเข้าใจการเล่นการใช้ทักษะที่ถูกต้องทั้งการเคลื่อนที่การตีบอลรับบอลทุกทักษะที่ถูกต้องโดยจะซ้อม 6 วันต่อสัปดาห์ตามแผนการฝึกซ้อมที่สร้างขึ้นมาเพื่อพัฒนานักตบรุ่นใหม่ต่อไป